โอเคครับ ถ้าจะทำอันนี้มันต้องเร็วหน่อยครับ เพราะว่ามีเวลา delay แค่ไม่กี่วินาทีก่อนที่เราจะเปลี่ยนเป็นไททัน ถ้าเปลี่ยนไม่ทันก็คือมันจะกลายเป็นธรรมดา ดังนั้นเราต้องทำให้เร็วให้ไว จิ้มแล้วเปลี่ยนเป็นโหมดไททัน มันก็จะตายทั้งที่เป็นโหมดไททันนะผมนะ จากนั้นเราก็หยิบไอ้ที่เลื่อยศพมา เพื่อที่จะผ่ามัน แต่แม่งมันจะยากตรงนี้ครับ เพราะว่ามันไม่อยู่นิ่งไง เราไม่สามารถกดได้ กด E ไม่ได้เลยอ่ะ คือแม่งดิ้นไปดิ้นมาเนี่ย เวรเอ้ย เนี่ยมันจะดิ้นไปดิ้นมาอย่างเงี้ยไอ เนี่ยมันจะมี cursor อยู่ให้กด E ได้ แต่ว่ามันดิ้นไปดิ้นมาทำให้ไม่สามารถกดผ่าได้ครับผมนะ โอเคครับผมยอมแพ้ครับผมนะ เพราะว่าเนี่ยครับเวลาเป็นไททันแล้วเวลามันตายมันจะดิ้นไปดิ้นมาทำให้เราไม่สามารถแยกชิ้นส่วนได้ พวกไททันอ่ะเวลาตายจะดิ้นไปดิ้นมาใช่ปะล่ะ ดังนั้นผมคิดว่า น่าจะแทบไม่มีทางเลยที่จะมาผ่าศพไททันได้ครับผมนะ ยกเว้นแต่คนที่โปรจริงหรือว่าถูกจังหวะจริงๆเท่านั้น ซึ่งมันยากเกินไปเอาเป็นว่าผมพอแค่นี้ก่อนแล้วกันสำหรับอันนี้นะ โอเค จากนั้นก็ผ่ามันให้ตาย จากนั้นก็กดเป็นโหมดไททัน ไททันอย่างไททัน แล้วก็ผ่ามัน โอเค ตอนนี้รอบตัวเราเป็นโหมดไททันหมดแล้ว แล้วก็หยิบหัวขึ้นมา ไม่ใช่หัวนี่หัวดิ อ๋อ นี่ไง นี่ไง มันกลายเป็นหัวของตัวไททันแล้วผมนะเนี่ยที่เราถืออยู่เนี่ย เวลาเราถือขึ้นมามันจะกลายเป็นหัวไททันใช่ไหม โอเคครับผม มันอาจจะไม่มีขนาดเท่าไททัน แต่ว่าหัวที่เราถือจะกลายเป็นหัวไททันแทนที่จะเป็นหัวมิโดริธรรมดาใช่ไหม โอเค ไอ้เหี้ยนี่แหละหัวของ female ไททัน เฮ้ยยะ โอเคครับ อันนี้ผมอยากจะลองมากครับผมนะ เพราะกูหมั่นไส้รุ่นพี่มาหลาย part แล้วผมนะ ดังนั้นถ้ามีอะไรที่ให้ฆ่ารุ่นพี่ที่กูจะยินดีมาก โอเค จัดไป ก่อนอื่นก็ต่อยรุ่นพี่ และต้องหยิบศพให้ได้ ดังนั้น ห้ามต่อยไปออกนอกเรียน เล็งทางนี้ไว้ เล็งตรงนี้ไว้ อย่างนี้ไว้ จากนั้นก็พอดีพอดี เล็งครับ พอคอน เอ้ย โอ้โดนครับ หายไปไหนวะ เฮ้ย ศพไปไหนวะ ศพไปไหน โอ้โห อ้าว เวรกรรม เวรเอ้ย เดี๋ยวพลาด เมื่อกี้พลาด เอาใหม่ เอาใหม่ ศพแม่งได้ไปติดอยู่ตรงนู้น <laughs> กะว่าจะต่อยไปทางนู้นมันกระเด็นไปทางนู้นเฉยเลย เราต้องเล็งให้ดีครับผมนะ มา ก่อนอื่นก็ต้องเล็งให้แม่น ฟันขอนพาน โอ้เวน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 โอ้ย มันกระเด็นออกไป เอาใหม่ พยายามเล็งไม่ให้มันออกจากตรงนั้นก่อนแล้วกัน ยันเดเระ ปลิวขึ้นไปขึ้นไปไม่ติดแล้วนะโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอเคไม่ติดแล้ว เร็วๆดิ เอาเครื่องมือหั่นศพมา โอเคแล้วก็ไปตามหาศพรุ่นพี่แล้วก็รีบพามัน อยู่ไหนวะมันอยู่นู่นโอเค เร็วพา มันเอ้ยได้แล้วได้แล้วได้ทันรอบนี้โอเคฟันคอนพาศพรุ่นพี่ครับผมนะ มันทำได้นี่หว่ามันจะมีดีเลย์อยู่ครับ เรียบร้อยตอนนี้ศพรุ่นพี่จะพาเอาหัวมันมาเอาหัวมันมา นี่เราก็จะสามารถถือหัวรุ่นพี่ได้ อย่างแจมเฮ้ยแต่ว่าเราวิ่งไม่ได้อะผมกดวิ่งไม่ได้เลยเนี่ยชิบหายแล้วเฮ้ยผมกดวิ่งไม่ได้ว่ะชิบหายติดบั๊กห้ามวิ่งเหรอเนี่ยเฮ้ยผมวิ่งไม่ได้ครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเอ้ยติดบั๊กเนี่ยผมกดวิ่งกดไม่ได้กดวิ่งแล้วมันจะเดินอยู่กับที่อ้าว กลายเป็นบั๊กแบบใหม่ของเกมนี้ไปเลยเนี่ยครับผมเดินอยู่กับที่ได้เลยแต่วิ่งไม่ได้ เสือกติดบั๊กที่ไม่รู้จักมาก่อนเวรกรรมเอ้ยพลาด เดี๋ยวบั๊กนี้ไม่ก็เฮียริสเดี๋ยวแม่งเดินไม่ได้ครับมันเดินได้อยู่กับที่ ผมนี่ moonwalk เลยนะ <laughs> เวรกรรมเอ้ยงั้นผมขอลองอีกรอบแล้วกัน โอเคครับคิดว่าคงฆ่ารุ่นพี่แล้วไปสื่อล่ออาจารย์ไม่ได้แล้วถ้างั้นผมจะลองแบบธรรมดาที่ไม่ต้องถือรุ่นพี่แล้วกันเอาคนธรรมดาไปล่ออาจารย์แล้วเราค่อยวิ่งออกนอกกำแพงเอางั้นดีกว่า เพราะถือรุ่นพี่ไม่ได้ผมนะมันติดบั๊กห้ามวิ่ง เอ๊ะ ไหนไงมาแล้วมาแล้วมาเร็วเร็วมาวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาดิ มาดิมาเลยมาเลยกูรออยู่กูรออยู่ มาดิมาเร็ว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  ได้ยังมาแล้วมาแล้ววิ่ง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 มาดิมาดิคิดว่าเร็วไงคิดว่าเร็วไงมาดิมา มาแล้วอาจารย์วิ่งมาแล้วเร็วเร็วเร็วออกดิออกดิเร็วเร็วเร็วออกดิออกเร็วเร็ววิ่งเกือบไม่ทัน มาอาจารย์ตามมาดิตามมาดิ ตามมาดิตามมาดิไปไหนเอาอาจารย์เอาอาจารย์อาจารย์อาจารย์ครับอาจารย์เฮ้ยอาจารย์ ตามกูมา วิ่งไปไหนของมันวะเนี่ยมาดิ จะล่อเป็นที่ต้นนู้นเอา เอาเป็นว่าผมยอมแพ้กันครับสำหรับ quest นี้นะคือมันมีอุปสรรคเยอะมากเลยทั้งผ่านรุ่นพี่ก็ไม่ได้อาจารย์มันก็ติดบั๊กอะไรก็ไม่รู้เด็กโคตรงี่เง่าเลย โอเคก่อนจากกัน มันไส้ โอเคอันนี้น่าจะไม่ยากเท่าไหร่อ่ะผมเคยอยากจะทำนานแล้วนะวิธีเนี้ยแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ทำสักทีไง ว่าจะทำเป็นรายการล่าท้าผีในโรงเรียน Yandere ด้วยแหละว่าการถ่ายห้องน้ำใช่ไหมล่ะ ก็อีกก็มาที่ชั้น3เพราะมันอยู่ที่ห้องน้ำชั้น3โอเค ไม่รู้ใช่ห้องนี้เปล่าต้องลองถ่ายดูครับถ้าใช่ก็เจอเลยอ่ะ โอเค โชะ นี่แล้วก็จะเจอผีผมนะซึ่งแต่งตัวคล้ายเรามากไม่รู้เป็นผีวิญญาณของใครแต่ว่าชุดและก็ผมคล้ายเรามากจนคิดว่าอาจจะเป็นวิญญาณเรา แค่นั้นยังไม่พอผมนะถ้าเรามาข้างๆแล้วลองถ่ายดูถ่ายไปข้างบน มันก็จะหันมาหาเราเว้ยแม่งเป็นอะไรที่โคตรหลอนอ่ะ มาอีกข้างดีข้างดีฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนึงหันมาถ่ายดู เนี่ยไปกระจานหัวมาทางเราเว้ยผมเคยอยากจะทำเป็นโปรเจกต์ล่าท้าผีเละๆไงแต่ว่าไม่มีโอกาสสักทีก็มีคนถามว่าอยากจะดูพอดีผมก็เลยทำให้ดูเลยนี่ ผีวิญญาณในห้องน้ำชั้น3นั่นเองครับผมนะ <laughs> มันอาจจะมีพลังงานอยู่ก็เป็นได้แต่ไม่มองตามกูด้วยเนี่ยดีใครกันที่เป็นวิญญาณตรงนี้ก็ต้องติดตามตอนต่อไปนะครับผมนะ โอเคครับอันนี้รู้สึกว่ารายละเอียดจะเยอะมากนะผมต้องจดใส่กระดาษมาเลยนะแต่ก็น่าสนใจดีไปลองค่อยๆทำดูดีกว่า รายละเอียดเยอะมากมันต้องมีอะไรที่ epic อยู่แน่ๆเลยถ้าเกิดทำสำเร็จนะครับผมนะงั้นก็ค่อยๆทำกันเลยมา จากนั้นก็รอจนกว่าจะ 7:30 ครับผมนะ มันก็จะ ตึ้งตรงเวลาเป๊ะ โทรศัพท์จะดังหัวม่วงมันจะวิ่งไป หน้าโรงเรียนจะตื่นเต้นทำไมเอาเป็นว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือก่อนอื่นก็ต้องมาแอบฟังมันใช่ไหม
Hello?
อ่ะกูแอบฟัง
I told you not to call me when I'm at school.
กูแอบฟัง นี่ <laughs> กูแอบมากเลยเนี่ย
Like I said, that was a one-time thing.
ก็อย่างที่บอกมันเป็น แค่เรื่องครั้งเดียวไม่ทำอีกแล้วเว้ยทำอะไรวะทำอะไรแหละ
I don't want to do that again. How much did you say?
ฮะเท่าไหร่นะอ้าว
If it's just one more
ถ้าเกิดอีกครั้งหนึ่งก็คงโอเคมั้งอ้าวยังไงยังไงยังไง เอ้ยแอบ
How about tonight? Where we met last time? In Sisuta Town?
คืนนี้ใช่ไหมงั้นไปเจอกันที่ไอทาวสักอย่างเนาะ
Tonight.
ก็เจอกันคืนนี้นะอันนี้
I can't believe I'm doing this.
ไม่อยากเชื่อเลยฉันทำอย่างนี้เอ้ยทำอะไรเหรอ <laughs> กูแอบฟังนะเนี่ย <laughs> โอเคครับผมนะหลังจากที่นั่นแล้วเราก็จะไปรอให้ถึงเที่ยงตามสโต๊กมัน มึงต้องเล่าความลับให้อีมิกุกูจะคอยฟังเฮ้ยกูตามสโต๊กอย่างนี้เลยไปแอบคุยอะไรกันตามมาแล้วกูตามมาแล้ว
You haven't been acting like your usual self lately.
นี่ เฮ้ยทำตัวไม่ปกติเลยมีอะไรอ่ะ
Is something Oh,
ไม่มีอะไรไงกูฟังอยู่กูฟังอยู่
it's nothing. If you don't want to talk about it, that's fine.
ถ้าอยาก จะคุยก็ได้เลยแต่ว่าจำไว้นะว่าฉันเพื่อน
Remember,
มึง
I'm your friend, and I'd never judge you for anything.
กูจะไม่ตัดสินอะไรมึง หรอกบอกให้ มีกูทำตัวเป็นคนดีครับผมนะ
I guess there's one thing I want to talk about.
มันมี เรื่องนึงที่ฉันอยากคุยหน่อยอ่ะ
I'm listening.
กูคุยอยู่ไอ้กู ฟังอยู่
Ever since my mom died,
ตั้งแต่แม่ฉันตายพ่อฉันก็แดก
my dad's been drinking a lot.
เหล้ามากแบบ
Sometimes,
เวลาแดกเหล้าแล้วบางทีเขาก็มาที่ห้องฉัน
when he's drunk,
แล้วก็
he comes into my room and...
ฮะ ช่างมันเถอะ
Forget I said anything. I really, really don't want to talk about it.
ฉันไม่อยาก จะพูดถึง เฮ้ยจริงเอ้าพ่อเมาแล้วโดนพ่อเห
What?
รอ
That sounds really serious.
โหจริงดิ
What does your dad do?
พ่อมึงทำอะไร ยังต้องเดาอีกอะ
I said I don't want to talk about it.
ควรจะไม่อยากคุยไงปล่อยไว้ก็แล้วกัน
Just leave me alone, okay?
โอ้โห
You don't have anything to be ashamed of.
เฮ้ยไม่ต้องกลัว น่ะบอกเลยมีอะไรเกิดขึ้น
Tell me what's wrong. I'm not gonna say anything else.
ไม่พูด
Please, just drop it.
พอแล้ว เฮ้ย โอเค
If you say so. But now I'm really worried.
ก็ ฉันกังวลมากนะ โอเคครับผมนะ เฮ้ย จริงดิ พ่อเมาแล้วมันอย่างนั้นเลยอ่ะโห หัวม่วงนี่ก็ชีวิตอาภัพมากครับผมนะ ดังนั้นมันต้องเป็นตกเป็นเหยื่อของเราอ่ะ <laughs> ไม่ได้สงสารเลยนี่หว่า เร็วๆรีบไปก่อนมันจะมา 7:15 7:15ไอ้ มาแล้ว โอเค เร็วๆเกี่ยวกับเรื่อง Domestic Abuse เจอกันที่ Fountain น้ำพุตอน 7:15 เรียบร้อย confirm ฮะ เดี๋ยว finish เรียบร้อย ทีนี้เราก็ไปรอที่บ่อน้ำพุอ่ะฮึอ่ะฮึเอา
Maybe I should meet them.
งั้นบางทีเราไปหาดูดีกว่า โอเค มาดิ ไปดิ 7:15 เฮ้ย ไปยืนตรงน้ำพุ ไปยืน ไปยืน อย่าไปลอกเข้าวงกลุ่มเพื่อนนะ มึงยืนตรงน้ำพุนะ ยืนน้ำพุ ไปไหนเฮ้ย อยู่ตรงน้ำพุ โอเค เป็นไปตามแผน มันก็จะมายืนตรงน้ำพุ ก็จะมีคำว่า E ให้กดหัว แต่ว่าเราห้ามกดใช่ไหม เราต้องรอจนกว่ามันจะพูดว่าเบื่อรำคาญแล้วเดินออกไปแล้วเราค่อยคุยกับมันนะผมนะ โอเค งั้นเราจะยืนจ้องมันอย่างนี้ <laughs> มึงไม่รู้หรอกว่าใครนัดมึงมา <laughs> กูรอจนกว่ามึงจะรำคาญแล้วกูจะคุยกับมึง ตามที่ท่านนั้นได้บอกไว้ครับผมนะ ไม่รู้จะมีอะไรวะอยากจะรู้จริงเลยทำมาขนาดนี้แล้วต้องดูก่อนแล้ว แต่กว่าจะรำคาญ อ๋อ ต้องรอมันรำคาญจนมันกลับไปยืนที่จุดที่เดิมของมันด้วยแล้วค่อยกดคุยอ่ะ โอเค อย่าเพิ่งกดทีเดียว รอมันรำคาญแล้วเดินกลับไปที่เดิมก่อน ได้ กูรออยู่กูรออยู่ จะมีอะไรวะแม่งอยากรู้จริงเลย ถ้าโหวิธีทำแม่งซับซ้อนขนาดนี้มันต้องมีอะไรที่เด็ดแน่ๆ คือถ้าเกิดทุกท่านไม่บอกผมก็คงไม่มีทางรู้ได้เลยวิธีนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเอ้า
Was this just a prank?
แน่แม่งรำคาญแล้วเว้ยนี่เป็นการก่อกวนแล้วโอเค มันก็จะกลับไปที่นั่น จากนั้นเราก็จะกดคุยกับมัน
Hey, what are you?
เอาเอา
Stay back! Get away from me!
เฮ้ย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 
I know Senpai could never love me.
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ๆไม่ ผมได้ยินเสียงเมื่อกี้เหมือนเป็นเสียงไอ้ที่เราจับกดน้ำคนครับมันมีเสียงการจมน้ำอยู่ก็จุ่มก็จุ่มแล้วมันก็หมุนไปหมุนมาหมุนมาหมุนมา ว้าว เฮ้ยแม่งหาแม่งเด็ดจริงว่ะโหทุกท่านรู้ได้ไงวะไอ้สุดยอดวิธีนี้ เฮ้ยเจ๋งเจ๋งพอเราใช้แล้วมันก็จะเกิดการกดน้ำแล้วก็หมุนไปหมุนมารอบๆตัวเราไอ้แม่งหาดีวะโอ้สุดยอดอ่ะคิดได้ไงเจ๋งเจ๋งเจ๋งสุดยอดสุดยอดครับขอบคุณมากครับที่บอก